บัดนี้ นาขอเรียนเชิญทุกท่านฟังฉันอ่านอานิสงส์ เว้าถึงองค์กฐินทานให้ท่านฟังแต่เพียงย่อบุญกฐินนี้นอ มีเวลากะทำหน่อยบ่หลายปานขันบุญอื่นทำได้ปีละครั้งพระโคตั้งระเบียบการ นะ นี่แม่นการทำทานถวายพระคุณเจ้าผู้เนานำประจำอยู่ผู้ที่จำพรรษาตลอดแต่มาทวนก็ควรได้ว่ารับผล นะ3 เดือนเพียนผ่านพ้นกะถึงเขตจีวรการไผสิทานพระสงฆ์รับก็แต่เพียงกำหนดไว้ แลมคำหนึ่งเดือน11ถึงกลางเดือน12เป็นเวลา กำหนดให้สาธาไทยกฐินทอดหอดกำหนดนี้แล้วเลยนั้นเป็นอื่นไป นะองค์พระศาสดามีพุทธานุญาตไว้เพียงน้อยกำหนดหมายไผ่บุญหลายเหลือโตจังได้โมทนารวมจิตใจพงพองออกทรัพย์สินเงินทองศรัทธากาบ่ขาดบินจังได้เป็นกฐินกว่าเสียเสร็จเรียบร้อยบ่เบิดหน่อย นะพูดว่าเปลืองนั่นละนาสาธาเอ้ โอ้ย นอม นา หันมาฟังขันบอนเมืองตอนสิเกิดภาลาการนอโยมนออานิสงส์กฐินทานห้าประการนั้นมีไว้ ผู้ใดศรัทธากากฐินทานสิพ้นบาปตราบด้วยชีวิตนี้บ่มีเศร้าเก่ามอง นะข้อที่หนึ่งกิตติสัทโธกิตติศัพท์เกียรติก้องคันลือสาวาเสียงไก่ไผได้ยินกะสาธุกะสื่นสมพิลมลื่นเลื่องเลื่องล้วนยินสะอ่อนดอกซอยซื่นข้อที่สองปิโยมานาโปปวงประชาภาคเพื่อนขันเห็นแล้วกะหักหอม เทวดากะพำพร้อมเพิ่นสาธุโมทนามีเมตตาขานิ่งน้ำแม่นละกำกะปกป้องเน นะข้อที่สามวิสารโทแม่นสิตกไปห้องแดนใดบ่ไหววันกำนำท่านแก้วกะบ่กลัวยานว่าสันสาย ข้อที่สี่อาสัมมุลละโหย้ำชีวิตโยกใหญ่ไว้ชีพมาไล่ลงบ่มีลงกองบุญสิเกิดคุณนุนอยู่บุญสิชูสติตั้งบ่ลงตายดอกตั้งเที่ยงข้อที่ห้าสุขติงยันตีตายแล้วไปสู่เบื้องขันเมืองฟ้าบ่มนมองเน นะนี่ละโยมพี่น้องพ่อและแม่ผู้ทำทานจงเบิกบานหันสากะสินสมปนุมน้อมฉันได้สั่งห้อมเบาสำนวนก่อนดอกเงินนานปารบถึงกฐินทานเว้าแต่เพียงยอ